สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ที่ชมรายการคลิปนี้นะครับ ผมขอตอบไปยังผู้สื่อข่าวไทยรัฐนะครับ รู้สึกว่าคุณเบิร์ตนี่นะครับ เพราะว่าเรื่อยๆคือไม่เคยเห็นกัมพูชาเนี่ยเขมรเนี่ยอยู่ในสายตาของพวกคุณเลย คุณจะเอาให้มันตายไปข้างๆหนึ่งเลยใช่ไหมครับ ทำดีแล้วคุณหาว่าไม่ทำดีอีก หาว่าไม่ดีอีก ทำอะไรก็ไม่ถูกใจพวกคุณที่คลั่งชาติทั้งหลายแหล่ อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็มันไม่จำเป็นหรอกครับ ผมก็มีบ้านเมืองของผม คุณก็มีบ้านเมืองของคุณ แต่คุณถามคนไทยอีกหลายล้านล้านคนน่ะ เขาฟังแล้ว แล้วเขาอยากได้สงครามการลบลาฆ่าฟันกันไหมล่ะ เอาผมไม่ใช่ว่าโดยไม่มีหลักฐานพูดโดยไม่มีหลักฐานนะครับ และคุณนั่นแหละข้างคุณนั่นแหละ ไม่เคยเอาหลักฐานอะไรมาคุยกันเลย นี่ฟังสิครับ
หลังจากนายกรัฐมนตรีไทยนะครับ ได้ลงนามสันติภาพกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชา
ค่ะ
ชาวบ้านว่าไง ชาวบ้านที่ชายแดนเชื่อว่าเอาละสถานการณ์ชายแดนน่าจะดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ แต่กัมพูชาที่ไม่เคยทำตามสัญญาเนี่ย
อืม
แล้วจะเอาอย่างเดียวคือเรื่องเปิดด่านนะครับ ชาวบ้านเขารู้สึกยังไง
โอเค ไม่เคยทำสัญญา คุณพูดมาตลอด คือว่ามันเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นมาตลอด ตั้งแต่ลงนามหยุดยิง ใครล่ะครับ ที่จับทหารเราไปวันที่ 29 เขาหยุดยิงแล้ว คุณหาว่าละเมิดพรมแดน แต่คุณมาจับอยู่ในดินแดนของกัมพูชานะ มาจับมือ หลอกว่ามาจับมือและถ่ายรูปกัน เพราะว่าเราหยุดยิงกันแล้ว สันติภาพแล้วพูดมันมีหลักฐานคุณก็ไม่เชื่อนะครับ โอเคละ ผมก็ไม่ว่าอะไร เพราะว่าเราอ่ะมันต่อยต่ำแล้วก็มันคือคุณดูไม่ในสายตาไม่มีอยู่ในสายตาของพวกคุณอยู่แล้ว มันจริงๆนะครับ ไม่ใช่ <laughs> ผมแกล้งพูดคุณถามคนไทยหลายๆคนเถอะ คุณนี่มันเกินไปครับ พวกคุณเนี่ย ที่อคติเนี่ยมันเกินไปครับ อ้าวเช่นว่าคุณอนุทินไปประชุม คุณรู้ว่าประโยชน์มันได้อะไรมั่งคนไทยอ่ะประเทศไทยอ่ะ โดนัลด์ทรัมป์อ่ะมันเป็นเขาเป็นประธานาธิบดีของมหาอำนาจนะ ทุกวันนี้คุณก็ไปง้อเขาไปขอให้เขาลดภาษีนำเข้าประเทศของเขาไม่ใช่เหรอครับ เนี่ยได้บุญของกัมพูชานี่แหละ ที่เราไม่ทะเลาะกับพวกคนไม่เอาเรื่องทะเลาะ เราอยู่ในความสงบเราเคารพในการหยุดยิง ถึงแม้พวกคุณยิงมาเราก็ไม่ได้ยิงตอบโต้ไป เพราะว่าเราปกป้องอยู่ในแผ่นดินของเรา ขออย่าให้คุณเข้ามากันแล้วกัน อ้าวมันก็จบไปเพราะว่าเราไม่ได้ตอบโต้ โลกเขารู้นะครับ ขอให้ความยุติธรรมให้พวกเราด้วยครับ เราไม่ได้ไปทำอะไรพวกคุณเลย วันที่28เที่ยงเขาบอกว่าหยุดแล้วนะจบแล้วนะ พอรุ่งขึ้นพวกทหารคุณ ก็เอาลวดหนามไปกลางไปวางหาว่าอ้าวผมกลางอยู่ในเขตแดนของคุณแต่ในข้อตกลงอ่ะเขาให้อยู่เฉยๆไม่ต้องขยับเขยื้อนคุณก็เห็นคนเขมรทหารเขมรเขาทำยังไง คุณอยู่กรุงเทพคุณไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอก ทหารไปหลอกคุณ พูดไม่จริงต่อคุณ และไอ้เรื่องที่ว่าคุณว่าดินแดนของคุณอะไรเนี่ยคือคุณเอา อะไรแผนที่1:50,000ที่คุณทำเองอะ มาอ้าง เพราะว่าคุณเป็นประเทศใหญ่ไง คุณก็อ้างเรื่อย คุณก็บอกว่าทวิภาคีทวิภาคีเป็นไงต้องไป ICJ เราก็คุยมากับคุณอยู่แล้วแต่คุณไม่เคยฟังเราเลยเพราะว่าคุณมันตัวใหญ่กว่านี่ คุณอยากได้อะไรคุณก็อยากให้เราให้คุณ ถ้าคุยกันแบบนี้สองคนมัน คุยกันไม่รู้เรื่องก็ต้องหาคนที่สามสิครับ เรามันเล็กกว่าคุณนี่ ก็ต้องไป ICJ สิครับ ถ้าคุณถูกต้อง คุณกลัวอะไรล่ะครับ ถ้าคุณดีเป็นคนดี กลัวอะไรกฎหมายล่ะครับ นี่แหละ ที่เราบอกว่า เอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่น คุณก็ทำแบบนี้มาตลอด นี่ขนาดว่าคุณอนุทินไปเซ็นแล้ว นี่ผลประโยชน์ได้ เนื่องจากว่าเขมรไม่ตอบโต้เพื่ออย่าให้มันมีสงคราม มันผิดกับกฎหยุดยิงนะครับ เราก็รักษาคุณก็ได้ผลไปด้วย ไม่ใช่ทวงบุญคุณนะครับ แต่ว่าถ้าเรายิงต่อรบกับคุณ มันก็ไม่เกิดวันนั้น วันที่ 26 ตุลาที่ลงนามอยู่ที่กัวลาลัมปัว ประเทศมาเลเซีย อยู่หน้าต่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คุณก็ได้ลดภาษีคุณก็ได้ขายแร่ แล้วก็โลกก็ไม่ประนามคุณอีก เพราะว่าเขาต้องเชื่อคนกัมพูชาฝ่ายกัมพูชาเพราะกัมพูชาเขาปฏิบัติมาตลอด IoT ผู้สังเกตการเขาเห็นนะครับ เขามีลูกตาเขาเห็นแต่เขาไม่พูด เขาไว้ในใจของเขาเขาทำรายงานไป โลกเขาก็รู้ว่าใครแกล้งใคร ใครหาเรื่องใครนะครับ เอาละครับ ขออย่าให้อคติมากเกินไปนะครับ เพราะว่าคนไทยหลายๆคน เขาก็ไม่อยากให้มีเรื่องเปิดด่านเนี่ย เราพูดพันครั้งกันแล้ว เป็นหมื่นครั้งแล้ว ไม่เปิดไม่เป็นไรครับ กัมพูชาไม่มีปัญหา ปิดไปเลย ปิดถาวรไปเลย ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าพวกเรามีเงิน เราก็ซื้อสินค้าจากประเทศอื่น และเราผลิตเองในประเทศ เราก็มีมือมีตีนนี่ครับ มันไม่เหมือนเมื่อ100 ปีก่อนนะ จะบอกให้